ครูเก่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำให้เธอเก่งได้ ถ้าเธอเป็นไง
ขี้เกียจ
อยู่เฉยๆไม่กระดิกเลยอ่ะ อยู่เฉยๆใครก็ทำให้เธอเก่งไม่ได้
มีบอกว่าผอทำ
พี่บอกว่าพอบัง
มันต้องช่วยกันพายเรือต้องช่วยกันพาย
ทำเลย
หนูพายไม่เป็นนะ หนูพาย
อันนี้เราเปรียบเทียบเราเปรียบเทียบใช้สุภาษิตไม่ใช่เธอไปพายเรืออย่างเดียวเฮ้ยมนุษย์
ช่วยกันว่ายน้
เปรียบเทียบให้ อยากจะเก่งอะนอกจากเขย่งอ่ะ
อยากเก่งต้องขยันอยาก
เอออยากเก่งนอกจากเขย่งมันต้องแบบมีคนแบบ
อยากสูงต้องขยันอยากเก่งต้อง
ช่วยด้วย เราเขย่งคนเดียวไม่ไหวต้องมีคนแบบช่วยพยุงขึ้นไป
เก่งต้องขยัน
นะใช่
มาที่เราเลย
อ้าวข้อนี้ตอบอะไรครับ กล้องเดินละ ท่านผู้ชมจะได้เห็นแล้วข้อนี้ตอบอะไร
ข้อนี้ตอบยังไม่ได้คิด
น่าคิดหน่อยทีท่าน
ำยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้คิด
ครูครับครูเลื่อนลงหน่อยจะอ่านออกจากข้อมูล
นี่นี่อ่านอ่านหัวคนนี้กูตัดมาแล้ว ให้ตัวมันใหญ่ๆ ทำด้วยตนเองนะครับเพราะว่าอยู่ในห้องสอบไม่มีใครช่วย นะครับนึกสถานการณ์จริงๆนึกภาพให้ออกเนี่ยครับแบงค์ยี่สิบ ถ้า คือ
มี
นึกสถานการณ์ออกบางทีมันคิดภาพออก
อ๋ออ๋อบางหัว
มี
แบบต้องห้อง ต้องเช็คก่อน นุ่นนุ่นนุ่นรถเกียร์
เจอจำนวนแบงค์เจออะไรเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งนะที่จะ ทำให้เรา ทำให้เราทำได้เร็ว บางทีไม่ใช่เครื่องหมายบวกอย่างเดียว นะครับเครื่องหมายบวกมันจะคู่กับเครื่องหมายอะไร
โลก
บ้านเธอ
คูณ
นะครับเครื่องหมายมันจับคู่กันนะ นะครับส่วนใหญ่เครื่องหมายบวกจะคู่กับเครื่องหมาย
บวก คูณ
คูณ นะครับ
บวก
บวกคูณ บวกเยอะๆให้เอาคูณดีกว่าจะเร็ว อย่างเช่นร้อยบวกกันสิบตัวเงี้ย แทนที่จะเอาร้อยมาบวกกันสิบครั้งสิบตัวบวกกันเถอะก็เอาร้อยคูณสิบอย่างเงี้ยจะเร็ว นะครับบวก มาเปรียบเทียบกับตรงเนี้ย นะ ถ้าเรามีเงินอยู่เท่านี้ นะครับจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องอย่าง ได้อย่างไร อย่างไรมั้งอย่างไรครับอย่างไร ก็น่าจะเป็นเงินนะ รวมกันแล้วมันเท่าไหร่นั่นเอง นะครับข้อนี้จะเพิ่มเติมเรื่องการคูณไปด้วย นะครับการคูณไปด้วย
นะ ข้อหนึ่งกับข้อสามข้อสองตัดออกครับครู
ตัดข้ออะไรดี
หนูมันมันไม่เท่ากับที่มีเงิน
อ่าลองดูครับสมมตินะดูนะตัดข้อไหนออกนะ
ข้อสองข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ข้อสองออก กับข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งข้อสอง
ก็แสดงว่าไปลองไปคิดมาแล้วว่ามันไม่เท่ากับเงินที่มี
ใช่ครับ
เออก็ก็เป็นความคิดที่ดีถ้างั้นก็จะเหลือสองตัว
นี่ หนูลองหนังสือหน่อย
เนี่ยดูนะครับแบงค์ร้อย
หนึ่งร้อยเหรอครับ
มีกี่แบงค์แบงค์ร้อยเนี่ย
ห้า
ห้าแบงค์ก็คือห้าร้อย ห้าร้อย
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบ
อันนี้
สองร้อย
แบงค์
สี่ร้อย
ห้าสิบห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
สองร้อย แปด
ใช่ไหมครับจับคู่นับธรรมดาชาวบ้านหกร้อยเจ็ดร้อย
แปดร้อย แปดร้อย
อันนี้ ห้าแบงค์แบงค์ยี่สิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเจ็ดร้อย อ่าห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็มีแปดร้อยแทบไม่ได้กระดิกนิ้วคิดเลยเนี่ยจับภาพเนี่ย แปดร้อยข้อไหนได้แปดร้อยบ้าง อันนี้มันลบเจ็ดร้อยห้าสิบมันลบมันไม่ถึงแปดร้อยมันลบมันไม่ใช่อยู่แล้ว ใช่ไหมลบก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปดร้อยอยู่แล้วเพราะมันเจ็ดร้อย อันนี้ก็เป็นไง ลักษณะการแบบนี้มันเหมือนกับ เอาร้อยไปบวกห้าได้ไง
เอาลง
เหมือนกับแบงค์ร้อยมีอยู่ห้าแบงค์มันต้องเอาร้อยมาคูณห้าต่างหาก นะครับเห็นไหมครับเราจะไม่บวกแบงค์ร้อยห้าครั้งห้าตัวนะเราจะใช้แบบจำนวนฉบับคูณกับค่าของมันเพราะนั้นมันจะอย่างเงี้ยถูก ใช้การคูณนะ
ด้านล่างก็ถูก
ห้าร้อยก็ แบงค์ห้าสิบสี่แบงค์คูณเอ้าถูกเนี่ย แล้วก็แบงค์ห้าโทษแบงค์ยี่สิบห้าฉบับยี่สิบห้าฉบับคูณนี่คือว่าอันเนี้ยถูก เพราะว่านี่บวกอันนี้ห้าร้อยบวก
โค้งเหมือนหนูเลย
นะครับแล้วก็บวก จำนวนแบงค์คูณกับค่าของมันนะครับก็จะน่าตอบอันเนี้ยนะครับนี่ถูกต้องแต่ส่วนอันนี้มันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบไปลบออกอีกนะ
หนูตอบ
ลบออกอีกอ๋อแต่มันลบแล้วมันบวกด้วยนะครับอันนี้ถ้าเราคูณกันเราก็คูณง่ายๆสมมติเราเช็คตรงนี้นะ
ใส่ศูนย์
หนึ่งร้อยใส่ศูนย์ตกห้าสิบใส่ศูนย์สี่ห้ายี่สิบ ใส่ศูนย์สองร้อยนะตรงนี้ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยบวกสองร้อยบวกหนึ่งร้อยนี่แปดร้อยนะ แปดร้อย ดันเอาตรงเนี้ยเจ็ดร้อยสิบมาลบอีกแปดร้อยโอ้โหมันจะเป็นแปดร้อยได้ไงนะครับ
ครูครับ
งั้นต้องตอบข้อสาม
มันมีวิธีการอย่างนี้ด้วยครู
นะ
ถูก
อ่าดีต้องเป็นอย่างนี้ครับ